เหี้ยเหี้ยเฮ้ยบอลเหี้ยมึงก็เบาหน่อยดิวะเดี๋ยวก่อนกูไม่ชินคันเร่งเหี้ยคันเร่งมันไวมึงเข้าใจเปล่า
เมื่อกี้ผมแตะหน่อยเดียว
อันนี้เดิมๆหมดนะ เออว่ะ
ไม่มีนะครับโอเค
มันนั่งอยู่จริงเว้ยบอลรู้ไหมเขาขายกันเท่าไหร่
ไม่รู้ครับพี่
พันห้าร้อยเก้าสิบบาทรอเหี้ยอะไรกันอยู่วะ
Audio Jungle.
เออ
สวัสดีครับ
เออมึงหวัดดีบ่อยมากตอนนี้
ผม บอลบุ๊คไทยแลนด์ครับแฟนๆเรียกหา
ครับ ฟังก์ชันการทำงานของมันนี่ล้นเหลือมากๆอูบอลเนี่ย remap บ่อยมากเยอะมากรถที่ทำการ
ใช่ครับทุก
remap
ทุกวันเลยครับ
ควันเยอะไหม
อ๋อก็มันอยู่ที่ความชอบของลูกค้านะฮะบางคนพี่เอาฟันแบบบูมๆเลยอ่าบางคนก็พี่เอาฟันบางๆสวยๆจ่าไม่เห็นด้วยครับ
อ่าฮะ เหรอ แต่จ่าไม่เห็นกับเรา จ่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องควันแบบบูมๆเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีผลิตภัณฑ์งอกเงยขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่พี่ ผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย
คันเร่งไฟฟ้าบอล
คันเร่งไฟฟ้า
F1 Speed ครับนี่ฮะมัดมาให้นี่เห็นไหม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 อ่ะนี่ครับบอลสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการปิดควันสุดยอดมากๆสำหรับตัวนี้
อื ม ครับ
F1 Speed นะนี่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 ตัวนี้ออกมาใหม่ล่าสัตว์เลย
ล่าสัตว์
ล่าสุดล่าสุด
เมาคีล่าสัตว์
เออฟังก์ชันการทำงานของมันนี่ล้นเหลือมากๆและที่สำคัญครับบอลเหมาะกับการทำ remap อย่างคุณ
ครับผม
เพราะมันสามารถปิดควันได้แจ๋วเลย
อ้าวจริงดิพี่
เอาคนนี้มาทำให้ดูพี่หนุ่มฮะเชิญฮะ
เดินด้วยคุยด้วยพี่ตรงนี้ดีกว่าครับมา
อ่ามามามาไปงุ้นมานี่นะนี่นี่อันนี้คือพี่หนุ่มลองใส่เลยไหมลองใส่เลยไหม
พี่เอก ลองครับจะลองแค่ไหนดี
นี่คืออย่างนี้อธิบายก่อนมันมีฟังก์ชันอะไรมากเนี่ย
ฟังก์ชันของเรานะครับมีทั้งหมด แปด โหมด โหมดแรกเลยนะครับคือ Super Ai ของเรานะครับผมที่ สอง โหมดสปอร์ตมี ยี่สิบสี่ ระดับโหมดที่
ครับ
สาม โหมด normal ครับค่าเดิมของโรงงานที่ไม่ได้ใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้าไป โหมดที่ สี่ โหมด Eco ครับ ยี่สิบสี่ ระดับ โหมดที่ ห้า ครับล็อกคันเร่งการขโมย
อืม
โหมดที่ หก ปิดควันครับสำหรับรถ remap
นี่แหละนี่แหละโหมดนี้แหละที่เราอยากได้
ทีเด็ดของเราเลย
อื
โหมดที่เจ็ด
ม
ครับโหมดเดินหอบ แล้วก็โหมดสุดท้ายครับผมล็อกรอบออกตัว
เฮ้ยลองลองตัวนี้ต้องใช้เรา
อืมต้องลองดูพี่ต้องลองของต้อง
ต้องลองอ่ะอ่ะอันไหนลองหน่อยลองหน่อยอ่ะบอลไป
ลอง
เดี๋ยวเราไปลอง
มาพี่หนุ่มมา อะไรคันไหนวะอ๋อคันนู้นเหรอ
วิโก้
เออวิโก้กันวิโก้กันลองวิโก้กัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ได้ครับผม
นี่แหละบอลที่อยากจะนำเสนอเดี๋ยวควันจะหมดไปในเมื่อมึงเจอ
อยากรู้มันต้องลอง
F1 Speed อันนี้แหละจริงไหมพี่หนุ่ม อ่านี่อันนี้เดิมๆก่อนนะเดี๋ยวให้ดูเดิมๆก่อนพี่แป๊บนึง
เอาแบบลั่นๆเลย
ลั่นๆเลยลั่นๆเลย พอพอพอ
พอพอพอ
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
พอพอทำอะไรพี่ทำอะไร
ยืนตรงนี้ ไม่ได้
พี่อย่าเบิร์นยางนะ
ไม่ burn ไม่ burn
<laughs>
อ้าวดูเพื่อนๆทางบ้าน
อ่า
ดูนะครับ นี่คือ F1 Speed นะแจ๋วมากๆตอนนี้เดินหอบที่สี่ระดับ
ยี่สิบสี่ระดับครับเดินหอบเพิ่มความดังได้ห้าสิบระดับเสียงครับผม
โอ้
เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเราก็ทำการ กด ค้างไว้ครับเพื่อลัดเมนูเข้าไปเลยไม่ต้องเลือกหาเช่นแบบนี้นะครับผม
ครับ
แบบนี้ครับ
แล้วก็ยังไงต่อ
เหยียบได้เลยครับผม
เมื่อกี้ควันดำๆนะนี่เหยียบเลยนะ เออว่ะ
ไม่มีแล้วครับโอเค
มันนั่งอยู่จริงเว้ยนี่อันนี้ถือว่าอยู่เนี่ย
อ่ะอันนี้เราเปิดควันครับผมปกตินะครับผมปกติ
อ่าเปิดควัน
อ่ะโอเคครับ เราจะ
ไม่ชัดว่ะ
อยู่ในโหมดปิดอีกหนึ่งครั้งครับ ทดสอบดูได้เลย
บอลไม่เหยียบดิบอลนะบอลไม่เหยียบดิเออเดี๋ยวหาว่าเรารู้กันนะให้บอลไม่เหยียบดิเอาบอลไป ลองเหยียบดูหน่อยดิ
ลองถ่ายรอบดูด้วยนะครับว่ารอบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับรอบ
เหยียบมิดได้เลยบอลเหยียบมิดได้เลย นั่งเลยนั่งเลย
ขอดูรอบนะครับว่ามันไม่หน่วงครับผม
เอ้ยแม่งของจริงว่ะ เอ้ยเป็นไงบอลได้อะ
ได้ครับพี่
เสียงได้ไหม
เสียงได้ครับ
และไอเนี่ยไอโหมดเนี้ยปิดควันอยู่ไหมอย่างงี้
อยู่ครับ
เออไอของจริงว่ะแล้วถ้าเป็นโหมดคันเร่งไฟฟ้าโหมด speed อะ
อ่าโหมดสปอร์ตครับมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับ
ยี่สิบสี่ระดับ
เลือกเอาตามความใช้งานของรถแต่ละคันครับ บางคน remap มาอาจจะคันเร่งงานไวก็อาจจะใช้น้อยหน่อย บางคนคันเร่งหน่วงก็จะใช้เยอะหน่อย มีเบอร์ให้เลือกครับทั้งหมด ยี่สิบสี่ เบอร์ โอเค เดี๋ยวผมจะให้คุณบอลลองดูสักเบอร์ สิบเอ็ด ก่อนก็ได้ครับ ลองดู เดี๋ยวเพิ่ม
ไวครับไว
มันต้องลองขี่ว่ะบอล
<laughs> ได้ครับ
เออต้องลองขี่กันนะ
ได้ ได้พี่
ถูกป่ะ
ครับผมไปกับพี่เอกนะ
อีกแล้วเหรอโอ้ยบอล
วันนี้ใครจะขับครับผม เดี๋ยวผมลองเบอร์สิบแล้วกัน
ไม่ได้ผมต้องผมเจ้าของอู่ผมต้องขับ
ไปไหม
ได้อยู่ครับ
เชิญครับข้างหลังเลยฮะ
เอาละเรียบร้อย
นี่เพื่อนๆทางบ้านครับในราคาเนี่ยน้ำอัดลมมากๆบอลรู้ไหมเขาขายกันเท่าไหร่
ไม่รู้ครับพี่
พันห้าร้อยเก้าสิบบาท รอเหี้ยอะไรกันอยู่วะเฮ้ยจริงๆตรงนี้แม่งคุ้มชิบหายกูบอกให้ อันนี้เราอยู่ในระดับไหนนะพี่
อันนี้เปิดแค่สิบเองครับเพราะรถ remap มาค่อนข้างที่จะคันเร่งเดิมของเขาไวไวอยู่แล้วครับผม
บอลบอลเอาดีๆนะบอลบอลบอล โอ้ยบอลบอลไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้ยบอลเหี้ยมึงก็เบาหน่อยดิวะเดี๋ยวก่อนกูไม่ชินขอเร่งบอลเฮ้ยกูใส่เกียร์ว่างแม่งเลยมึงลองคันเร่งไฟฟ้ามึงใจเย็นคันเร่งเหี้ยคันเร่งมันไวมึงเข้าใจเปล่า
ไวพี่
โอ้กูเจ็บคอเหมือนไอ้สัส
เมื่อกี้ผมแตะหน่อยเดียวเอง
ก็นี่ไงกูขนลุกหมดแล้วเนี่ย
<laughs> คนทุกคนทอง
ไม่รู้ว่าโควิดกับไอ้เนี่ยกูจะอันไหน